วางนิ้วมือกระจายน้ำหนักให้ทั่วนิ้วมือ กางหัวปักพื้น ให้หัวไหล่ข้อศอกข้อมือของเรารู้สึกว่าตั้งฉากแล้วโก่งหลัง ค่อยๆเดินเท้ามาให้หลังตรง หายใจเข้าเขม่าท้อง ค่อยๆส่งขาผลักก้นขึ้นอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ ห้าลมหายใจ พอเราค้างได้ให้เราล็อกไหล่แล้วหายใจเข้าส่งขาขวายืดขึ้น แล้วเขม่าท้องหายใจเข้าส่งขาซ้าย รวบเท้าชิดติดกัน ทีนี้เวลาลงก็งอเข่า แล้วค่อยๆหายใจออก วางขาลงเบาๆช้าๆ แล้ว Child Pose ค่ะ option ถัดไปกระจายน้ำหนักให้ทั่วนิ้วมือกางหัวปักพื้น ค่อยๆเดินเท้ามาหลังตรงล็อกไหล่ หายใจเข้าส่งขาค่อยๆพยุงตัวขึ้นนะคะ ขาจะลอยขึ้น แล้วยืดปลายเท้าล็อกไหล่ไว้ตลอดเวลา อยู่อย่างนี้ห้าลมหายใจนะคะ ไม่กั้นลมหายใจ เวลาลงหายใจเข้าก่อนลมออกผลักก้นไปด้านหลัง เขม่าท้อง เกร็งต้นขาแล้วค่อยวางลงเบาๆ ช้าๆ แล้วนอนลง Child Pose นะคะ